รายการ Safe Safe Drive ในวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกอากาศทางคลื่น FM หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาถึงเที่ยง มีสาระและความรู้ด้านยานยนต์อันหลากหลาย นำมาฝากให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยครับ ช่วง Special Talk ความเคลื่อนไหวในวงการยานยนต์บ้านเรา ก่อนเข้างานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ ช่วงติวเตอร์จราจร โดยคุณเอกศรีวรจักรอาทิตย์นี้มาในคำถามที่ว่าการขับรถผ่านช่วงทางโค้ง ทางร่วม ทางแยก ในช่วงเวลากลางคืน ควรจะมีวิธีการใช้ไฟหน้ารถที่เหมาะสมอย่างไร ช่วง AUTO NEWS ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด ช่วง AUTO STORY เรื่องราวของคนรักรถ โดยคุณเอกศรีวรจักรอาทิตย์นี้ ผมขอรายงานบรรยากาศภายในงาน Porsche Turbo by Das Treffen งานที่จัดขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองวาระครบรอบ ห้าสิบ ปี แห่งประวัติศาสตร์การถือกำเนิดของรุ่น เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo นำมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกัน คนรักรถคลาสสิกรักรถเรโทรทั้งหลาย ห้ามพลาดฟังนะครับ ท่านสามารถฟังทางออนไลน์พร้อมกับสถานีวิทยุได้ทาง YouTube Safe Safe Drive on line และทาง เฟซบุ๊ก ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เซฟ เซฟ ไดรฟ์ ดำเนินรายการโดยคุณกันตธรรม ราชวรพานุสิทธิ์คุณอัฐาในเรือ และคุณเอกศรีวรจักรอย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ